สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะคำนางมิตซูป้ายแดงนะคะ จะพามาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถมิราจนะคะโฉมปีผลิต 2022 ค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED ค่ะ แล้วก็มีระบบปัดน้ำฝนนะคะ แบบหน่วงเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนหลังด้วยนะคะ ล้อและยางนะคะจะเป็นตัวล้อเหล็กนะคะ 14 นิ้วนะคะ พร้อมฝาครอบล้อนะคะ มาดูในส่วนด้านในนะคะ ภายในนะคะตกแต่งด้วยวัสดุ piano black นะคะ แล้วก็ carbon print นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถควบคุมวิทยุนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ส่วนจอนะคะจะเป็นระบบสัมผัส 7 นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ ส่วนวัสดุหุ้มเบาะนะคะ เป็นผ้านะคะ ก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ค่ะมาดูในส่วนด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ในส่วนเบาะด้านหลังนะคะ จะสามารถปรับได้เป็น60-40 นะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายค่ะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ อันนี้ก็จะให้ความสว่างชัดเจนนะคะ อายุการใช้งานก็จะใช้งานได้มากขึ้นค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านหลังนะคะ ก็นี้ก็จะเป็นพรมรองพื้นให้นะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างนะคะ จะเป็นช่องที่เก็บของด้วยนะคะ ก็จะเป็นรอบๆนะคะ ในโซนด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ในส่วนเรื่องของคุณสมบัตินะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่ารถมิราจนะคะของเรานะคะ พกพาสะดวกนะคะ รถคันไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับในเมืองนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สุดเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ในยุคที่น้ำมันแพงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์เรื่องค่าใช้จ่ายในการช่วยประหยัดน้ำมันให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ในโชว์รูมนะคะ ก็จะอาจจะมีเสียงเพื่อนๆเซลล์นะคะ ติดมาด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายในสถานที่จริงเลยนะคะเผื่อโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการสอบถามนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ ในท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีช่องทางในการติดต่อให้กับคุณลูกค้ารับทราบอีกทีนึงนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดคำว่าสวัสดีแล้วก็ลาก่อนค่ะ